โอ้โหไม่เชื่อก็ต้องเชื่อละครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็ยังไม่จบนะครับแต่ต้องบอกว่าเป็นประเด็นต่อเนื่องละครับที่ทางสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ยนะครับออกมาพูดอีกแล้วนะครับว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยที่ตู้เย็นเนี่ยไม่มาเล่นในซีเกมเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าไทยมีการประกาศตรวจเพศนั่นเองนะครับแต่ว่าเอาจริงแล้วไทยนั่นแหละที่เป็นคนทำที่ตัดออกเองนะครับหลังจากสื่อไทยรายงานนะครับว่าทางด้านของเหงียนทิบิ๊กเจวตหรือว่าตู้เย็นเนี่ยดาวตบคนสำคัญของทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามเนี่ยไม่มีชื่ออยู่ในซีเกมนะครับที่ไทยทั้งตัวเธอเองเนี่ยก็กำลังพาทีมสร้างประวัติศาสตร์ล้มไทยคว้าแชมป์ ซี วี ลีก สองพันยี่สิบห้า สนามที่สองไปครองได้แล้วแต่ว่าประเด็นนี้ยังถูกจับตามากขึ้นในเวียดนามเอาง่ายๆคนเวียดนามไม่โอเคแล้วนะครับแล้วเขาก็พูดกันหนาหูคือเรียกว่าพูดกันทั้งบ้านทั้งเมืองดีกว่านะครับว่าเฮ้ยทำไม่ถูกทำไมสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามไม่ลงโทษไม่แก้ไขไม่ทำอะไรเลยนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังพยายามที่จะผลักดันกลับเข้ามาเล่นซีเกมแต่ว่าตอนนี้ไม่มีทั้งรายการใหญ่นะครับชิงแชมป์โลกไม่มีทั้งรายการซีเกมหรือว่าในรายการไหนๆเนี่ยมันก็จะไม่มีแน่ๆแหละนะครับก็ต้องบอกว่านี่แหละครับมันเลยทำให้เห็นได้เลยนะครับว่าทางสมาคมเวียดนามเนี่ยไม่ได้สนใจอะไรแต่ว่าแฟนวอลเลย์บอลไม่ชอบแล้วนะครับตอนนี้คือมันไม่ได้ทางเลขาธิการสมาคมเวียดนามนะครับ วี เอฟ วี เนี่ยเขาก็แจ้งสื่อเลยบอกว่าเฮ้ยสมาคมใส่ชื่อไปแล้วตู้เย็นเนี่ยอยู่ในบัญชีรายชื่อเบื้องต้นที่ให้กรมกีฬาและพละศึกษาไปตั้งแต่เดือนมิถุนาแล้วนี่เออแต่สุดท้ายเนี่ยที่ส่งไปเนี่ยนะครับยังคณะกรรมการจัดการแข่งขันซีเกมก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของกรมกีฬาและพละศึกษานั้นๆนั่นหมายความว่าการที่ตู้เย็นน่ะไม่มีชื่อเนี่ยคุณรู้ความจริงหรือเปล่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจากเวียดนามโอ้โห ไปกันใหญ่แล้วฮะคือ คนเวียดนามเองก็อยากให้พิสูจน์แต่ฝั่งนี้ดันมาบอกอีกนะครับว่าส่งไปแล้วอยากให้เล่นแต่ว่าไทยปฏิเสธกลับมานะครับไทยไม่ได้ใส่รายชื่อในบัญชีสุดท้ายซึ่งแน่นอนแหละถ้าดูจากฝั่งเราเนี่ยนะครับถ้าสมมุติมันเป็นไปตามนั้นเนี่ยเอาจริงมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าการลงสนามของตู้เย็นมันคลุมเครือและมันก็ชัดเจนว่าเขาไม่ให้ผู้ชายเล่นเอางี้ดีกว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยทางเวียดนามบอกว่าก็ยังไม่รู้สาเหตุเลยว่าทำไมถึงไม่มีชื่อของตู้เย็นนะครับดาวตบวัยยี่สิบห้าปีในซีเกมนะครับซึ่งเคยประกาศถอนตัวจากชิงแชมป์โลกมาก่อนหน้านี้โดยให้เหตุผลต่างๆนานาก็ว่ากันไปแต่เอาจริงไม่รู้เหรอเอาจริงไม่รู้เหรอสมาคมโค้ชของเวียดนามเนี่ยควรจะต้องมีส่วนในการรับผิดชอบตู้แช่ตู้เย็นตู้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับในการส่งลงสนามเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่ามันพิรุธชัดไป มันน่าเกลียดไป รายการไหนตรวจรายการไหนมีเอ่อต้องรองรับใบต่างๆเนี่ยคุณไม่มาเลยนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยมันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยมันก็จะเล่นที่ไหนไม่ได้อีกแล้วต่อไปในโลกนี้เนี่ยนะครับซึ่งแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามเขาก็โพสต์กันเลยนะครับโพสต์กันฉ่ำเลยฉันเคยพูดไปแล้วว่า วี เอฟ วี หรือว่าสมาคมเวียดนามเนี่ยมันเป็นเหมือนตัวตลกนะการจ่ายเงินเดือนให้กับไอ้นักกีฬาแบบนี้เนี่ยไม่มีความหมายเลยมองข้ามหัวผู้ชมไปได้ยังไงอะไรประมาณนี้เรียกว่าคือใช้งานไม่ได้อะจ่ายตังไปก็ใช้งานไม่ได้ นะครับหรือต้องบอกว่านี่แค่เบื้องต้นนะไม่ใช่รายการสุดท้ายคือมันยังมีอีกเรื่อยๆแน่นอนนะครับที่ตู้เย็นเนี่ยไม่น่าจะได้เล่นอารมณ์ประมาณนี้นะครับสรุปถ้วยรางวัลเช่นวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกหรือว่าซีเกมนะครับต่างๆนานาไม่ได้เล่นคลุมเครือจะมีก็ที่ตู้เย็นเป็นแชมป์ได้ก็คือเล่นในลีกเวียดนามเท่านั้นนั่นเองนะครับแล้วก็แบบหัวเราะขำๆมาก็ก็ตามนั้นอ่ะคือถ้ามันเล่นที่อื่นไม่ได้มันก็ต้องตามนั้นนะครับอีกท่านหนึ่งนะที่แบบเป็นคอวอลเลย์บอลตัวยงเลยเขาก็โพสต์เหมือนกันว่าเหนื่อยกับตู้เย็นมากคือแบบโฟกัสแล้วโฟกัสอีกไม่พูดสักทีนะครับแต่ไม่เข้าร่วมการแข่งขันนะฮะแล้วก็อ้างนู่นอ้างนี่เปลี่ยนไปเล่นบอลไหมเออเพื่อส่งเสริมความสามารถของตัวคุณเองนะครับคือเนี่ยมีแต่บรรดาแฟนตัวยงทั้งนั้นน่ะคือที่เป็นขาวอลเลย์บอลตัวจริงเขาออกมาโพสต์ไม่ happy นะครับฉันกำลังทำให้ข้อสงสัยของคุณหายไปคุณทำมาสิบปีแล้วเนี่ยไม่คิดจะตรวจสอบอะไรเลยเหรอจะทำต่อไปหรือไง ควรเปลี่ยนเป็นนักแสดงตลกดีกว่าที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเล่นวอลเลย์บอลนะครับเออเนี่ยก็ประมาณนี้อันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าตู้เย็นก็โดนข่าวหนักมากๆนะครับจาก แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามซึ่งไม่เห็นด้วยในการส่งลงแข่งขันนั่นเองหลังจากนั้นครับก็มีข่าวของตู้แช่ก็ดาทีฮองคือมันทำอะไรไม่ได้แล้วนะก็พูดอีกมุมหนึ่งมันก็เออแอบ เห็นใจแล้วกันนะครับเพราะว่าพอเล่นวอลเลย์บอลไม่ได้ก็ต้องไปหาอาชีพอื่นทำตอนนี้ล่าสุดเขามีการรายงานว่าดังที่ฮองพยายามหาเลี้ยงชีพนะครับหลังจากไม่ได้เล่นในศึกวอลเลย์บอลโลกในรุ่นของตัวเองแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ต้องหาเส้นทางอาชีพใหม่นะครับนั่นก็คืออาจจะไลฟ์ขายของนะครับ TikToker อะไรประมาณนี้ซึ่งดันที่ฮองเนี่ยอายุสิบเก้าเองนะเออแล้วก็เพิ่งจะเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยบักนินบางหน่วยงานเนี่ยเสนอความช่วยเหลือทางการเงินนะเพื่อให้ดาที่ฮองสำเร็จการศึกษาด้วยคือมันก็เจอเป็นช่วงมรสุมนะครับนอกจากตัวเลือกใหม่ๆแล้วดาที่ฮองยังขายผลิตภัณฑ์กีฬาบนโซเชียลมีเดียอีกด้วยก็ต้องไลฟ์ใน TikTok นะครับมีคนติดตามแล้วหมื่นกว่าคนซึ่งเอาตามตรงอะนะทางเวียดนามเนี่ยก็เห็นอกเห็นใจเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็กลับไปเล่นไม่ได้ไงนะครับแต่ว่าในเอกสารเนี่ยเขายังยืนยันนะว่า เอฟ ไอ วี บี ไม่ได้ยืนยันว่า ดาที่ฮองเนี่ยเป็นเพศชายแต่สรุปว่าไม่มีสิทธิ์ร่วมแข่งขันเท่านั้นเองนะครับไม่ตรงกับสูติบัตรอารมณ์ประมาณนั้นนะเวียดนามยังเชื่ออย่างนี้นะครับแล้วก็มีการเปิดเผยออกมาทางสื่อเวียดนามตามนี้เลยแต่ในฐานะสหพันธ์สมาชิก เอฟ ไอ วี บี หรือว่า วี เอฟ วี เนี่ยก็ถูกบังคับให้สั่งห้ามลงแข่งขันในประเทศทั้งหมดด้วยเหตุนี้นักกีฬาที่เกิดในปี สองพันหก เนี่ยนะครับหรือว่าดาทิฮองเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเลิกยังไม่มีกำหนดนะครับไม่มีการตัดสินอะไรเพิ่มเติมนะครับการพิจารณาว่าจะกลับมาเล่นอีกครั้งหรือไม่ก็ขึ้นอยู่ในลักษณะของบทลงโทษแล้วกันนะว่าเอกสารนักกีฬาการเล่นเป็นยังไงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันต้องน่าจะปล่อยจอยอ่ะเพราะว่าถ้ามีเคสนี้มันก็จะมีเคสหนึ่งเคสสองเคสสามเคสสี่นะครับก็เนี่ยแหละประมาณนี้แต่สรุปภาพรวมก็คือว่าตอนนี้เนี่ยวงการวอลเลย์บอลเนี่ยนะของเวียดนามเนี่ยไม่มีนักกีฬาที่จะสามารถต่อกรในระดับที่สูงกว่านี้ได้เลยนะเพราะว่าตัวเท่าที่มีเนี่ยเหมือนตัวหลักหายไปไงแต่ก็พูดได้เต็มปากกันแหละว่าถ้าหากว่าไม่มีการตรวจหรือไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยพอมันลงสนามมาแล้วมันมีปัญหาแน่นอนแล้วมันจะเกิดการเอาเปรียบนะครับกับทีมคู่แข่งซึ่งตรงนี้ก็ต้องยอมรับตามตรงว่ามันไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้อีกแน่นอนนะครับก็ไม่มีทั้งตู้เย็นตู้แช่เงียนที่บิ๊กเตียดดาที่ฮองนะครับแล้วก็คงจะไม่ได้เห็นกันไปอีกนานแล้วครับทุกท่านแหละฮะคิดเห็นอย่างไรนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้สุดท้ายไม่มีชื่อสุดท้ายไม่ได้เล่นแล้วต้องเปลี่ยนไปทำอาชีพอื่นนั่นเองนะครับไม่รู้ว่าจะสงสารเห็นใจหรือรู้สึกอย่างไรแต่ที่แน่ๆ cannot come back แน่นอนกลับมาไม่ได้ครับแฟนกีฬาไม่ยอมรับทั้งไทยแล้วก็ทีมชาติเวียดนามด้วยนะครับแต่ว่าทางฝั่งเวียดนามเองเนี่ยเริ่มพูดแล้วว่าตอนนี้เชื่อสื่อไทยมากกว่าเชื่อสื่อเวียดนามเพราะสื่อเวียดนามก็พยายามจะช่วยในสิ่งที่ผิดนั่นเองนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮมสามชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ